สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็พบกับคุณครูอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้นะครับที่สามในเรื่องของครอบครัวและเพื่อนนะครับในวิชาวิชาสุขศึกษาและศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับโดยครูสอนก็คุณครูคนเดิมนะครับคุณครูศุภกิจ รั้งแท้นะครับ ก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นี้ก่อนนะครับหน่วยการเรียนรู้นี้จะแบ่งออกเป็นสองเนื้อหาก็คือครอบครัว แล้วก็เพื่อนนะครับ โดย การเรียนรู้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคุณค่า ว่าตัวเองสมควรทำอย่างไรให้กับครอบครัวนะครับและสมควรที่จะทำอย่างไรกับเพื่อนนะครับ ดังนั้น ในเรื่องของการเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียน นะครับโดยชิ้นงานนะครับเนาะสองสัปดาห์จะมีให้หนึ่งชิ้นงานให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำให้เต็มที่นะครับรับสิบคะแนน นะครับดังนั้นนักเรียนต้องศึกษานะครับในคุณครูในวิดีโอคุณครูเอกด้วยนะครับแล้วก็ทำลงไปในใบงานของนักเรียนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันเลยนะครับ อ่า ครอบครัวของฉันนะครับก็ต้องขออธิบายก่อนว่า ครอบครัวของฉันเนี่ยนะครับในครอบครัวของคนไทย มีด้วยกันอยู่สองประเภทนะครับก็คือหนึ่งครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวเดี่ยวคืออะไรก็คือครอบครัวที่ ไม่มี คนอื่น นะครับมีแต่พ่อแม่และก็ลูก นั่นคือครอบครัวเดี่ยว ส่วนครอบครัวขยาย ก็คือมีพ่อแม่มีปู่มีย่าหรือมีตามียายมีลูกมาอยู่ด้วยกันนะครับนั่นเรียกว่าครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวขยาย นะครับถามตัวเองดูว่าบ้านตัวเองเป็นครอบครัวแบบไหนนะครับบ้านของนักเรียนเองนะครับ อาจจะเป็นครอบครัวเดี่ยวก็ได้ นะครับหรืออาจจะเป็นครอบครัวขยายก็ได้ คุณครูครับแล้วถ้าผมอยู่แบบครอบครัวเดี่ยวก็คือที่บ้านเนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็ผมครับแต่ข้างบ้านนี่มียายมีปู่มีย่าอยู่ด้วย นั่นก็เป็นครอบครัวขยายนะครับเพราะ พี่น้องเราอาศัยอยู่ใกล้เคียงเรานะครับนั่นก็เป็นครอบครัวขยาย นะครับ แล้วทำยังไงต่อล่ะครับคุณครู ก็ดีแล้วครับถ้ามีครอบครัวขยายก็มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับ ครอบครัวเดียวก็ ก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับ อ่ามาดูต่อไปครับ ลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัว นะครับ สมาชิกที่ดีในครอบครัวนะครับไม่ใช่แค่เรา นะครับสมาชิก ก็ต้องหมายถึงคนที่อยู่ในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้อง หรือผู้ที่อาวุโสกว่า นะครับอาจจะเป็นปู่ย่าหรือตายายหรือลุงป้านะอาก็ได้นะครับ เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ย ในแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าทีนี้มาดูข้อที่หนึ่ง เสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าส่วนตนหมายถึงอะไรครับก็คือ บางครั้งเหมือนมีข้าวอยู่หนึ่งจานนะครับเราอาจ เราอาจจะเสียสละให้น้องกิน นะครับและตัวเองก็ กินนิดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สองดูแลเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัว นะครับข้อที่สามทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวเป็นประจำนะครับกิจกรรมเช่นอะไรบ้างกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงเที่ยวทะเลอาบน้ำตก ไปวัด นะครับนั่นกิจกรรมที่ทำด้วยกันเนี่ย มักจะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับต่อไป รู้จัก ประหยัดอดออมและดูแลทรัพย์สมบัติของครอบครัว นะครับ ต่อไปมีความสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันในคนในครอบครัวหรือไปหาเรื่องเพื่อนก็ไม่เอานะครับดังนั้นนักเรียนทุกคนก็ต้องเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับต่อไป มีน้ำใจช่วยเหลืองานในครอบครัวนะครับถามว่าช่วยเหลืองานที่เราทำได้นะครับ ไม่ใช่น้องอนุบาลจะไปยกของหนักยกทีวีก็ไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเรามีความสามารถขนาดไหน โดยเฉพาะเด็กป สี่ละก็กวาดขยะได้แล้ว นะครับล้างจานเป็นละ กรอกน้ำได้แล้วหุงข้าวได้แล้วนะครับก็ช่วย นะครับ ทำงานที่สามารถทำได้นะครับต่อไป แสดงกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนโยนพูดจาไพเราะโอ้ครูเอขอโทษทีนะครับ คุณครูเอเขียนผิดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ่า กิริยามารยาท อ่า นะครับ แสดงกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อมพูดจาไพเราะชอบไหม ชอบนะครับต่อไป มีความซื่อสัตย์ต่อสมาชิกในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะอะไรการพูด นะครับไม่โกหก ไม่พูดเท็จไม่ส่อเสียดไม่พูดคำหยาบนั่นนะครับทำให้ครอบครัว มีความสุขต่อไป มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะครับเรามีหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่นั้น เช่นตอนนี้เราเป็นนักเรียนเราก็เรียนให้เก่ง นะครับไม่ใช่เราเป็นนักเรียนแต่เราไปหาตังค์อยู่ นะครับหน้าที่ของพ่อแม่ไปหาเงินให้เราเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน นะครับแล้วเมื่อเราโตเราค่อยไปหาเงินนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราหาความรู้ เพื่อให้มีวิชาความรู้มากๆแล้วเราค่อยไปหาเงินเมื่อเราโต นะครับข้อสุดท้ายมีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับภายในครอบครัว มีความหวังดีกันนะครับไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่คือสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ ต่อไป ทีนี้ละ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวที่นี่เราบอกถึงตัวเองแหละนะครับสมมติว่าเราเป็นนักเรียนเราเป็นคนในสมาชิกครอบครัว เราจะทำอย่างไรนะครับปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวหนึ่ง ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา นะครับทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ ทุกอย่างสอนให้คนเป็นคนดี นะครับต่อไปรักและเคารพพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้อาวุโสในบ้านนะครับ ในกรณีที่เราอยู่กันแบบครอบครัวขยายนะครับเราก็ต้อง รู้จักผู้ที่อาวุโสผู้อาวุโสคืออะไรก็คือคนที่อายุมากกว่าเรา นะครับต้องให้ความรักและเคารพท่าน ต่อไปขยันหมั่นเพียรต่อการเรียนเพราะอะไรครับเพราะเราเป็นนักเรียน เราเป็นเด็กที่ต้องศึกษาหาความรู้นะครับดังนั้นเราต้องตั้งใจเรียน ต่อไป มีน้ำใจรู้จักเสียสละ นะครับรู้จักเสียสละ นะครับรู้จักเสียสละ นะครับต่อไปรู้จักประหยัดอดออมนะ ต่อไปช่วยเหลืองานบ้านนะครับก็สามารถที่คุยบอกแล้วว่าช่วยเหลืองานบ้านได้ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ นะครับไม่หนักจนเกินไป ถ้าเราเห็นน้องเล่นของเล่นเกะกะทิ้งผ่านเราก็ไปช่วยเก็บแล้วก็สอนให้น้องรู้จักเก็บของเล่นด้วยนะครับเห็นบ้านสกปรกเราก็กวาด นะครับช่วยแม่พอฝนตกก็ไปเอาผ้ามาเก็บพับผ้าอะไรเงี้ยนะครับได้ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ พูดจาสุภาพอ่อนหวาน มีความกตกตัญญูกตเวทีต่อผู้อาวุโสนะครับแล้วก็สุดท้ายรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับนี่คือสมาชิกที่ดีของครอบครัวโดยเรา นะครับสามารถปฏิบัติได้นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของเพื่อนบ้างนะครับเพื่อน ในที่นี้นะครับเพื่อน ก็คือ คนที่อายุ เหมือนเรา นะครับอยู่ห้องเดียวกันหรืออาจจะอยู่คนละโรงเรียนก็ได้ นะครับแต่เรามีความสนิทกันเราจะสร้างวิธีการรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนอย่างไร นะครับหนึ่ง เราต้องเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์ต่อตนเองและก็เพื่อนนะครับ สองมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ให้ดีที่สุด นะครับทำหน้าที่ของตนเองที่ได้รับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับสาม ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน ไม่เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ นะครับ ชอบไหมไม่ใช่บางคนโอ้ถ้าถูกต้องถูกอย่างนี้อย่างนั้น โดยที่ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของเพื่อนเลยบางครั้งนะครับเราก็ต้องฟังเพื่อนบ้าง เพื่อหาจุดบกพร่องให้งานมันดีที่สุดนะครับ อันที่สี่มีระเบียบวินัยในตนเองมีความเกรงใจต่อเพื่อน นะครับ ห้าไม่เล่นรุนแรงไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่านะครับ นี่ความสำคัญนะครับบางคนชอบที่จะรังแกเพื่อน นะครับสุดท้ายเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยนะครับ ข้อที่หก พูดจาไพเราะน่าฟังไม่ก้าวร้าวรุนแรงนะครับและข้อที่เจ็ด มีเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ ถ้านักเรียนนะครับ รู้จักสร้างแบบนี้ได้เพื่อนทุกคนก็จะรักนักเรียนอยู่แล้ว เห็นว่าจริงไหมครับ อ่าทีนี้ ใบงานนะครับ เนื่องจากมีสองใบงานแต่คุณครูเอกให้แค่ใบงานเดียวนะครับเรื่องของชิ้นงานที่ห้าแล้วกันนะครับวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยนะครับเลือก หนึ่งถึงสิบ มาลงใส่ในคุณลักษณะ ที่ดี กับคุณลักษณะที่เพื่อนไม่ดีนะครับ เอามาเขียนเลยนะครับมาเขียนลงไปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามที่สุด ยากไหมคุณครูคิดเองคุณครูเอกคิดว่าไม่ยากนะครับ อยู่ที่นักเรียน คิดวิเคราะห์ ในใบงานนี้ นะครับ ว่านักเรียนชอบเพื่อนที่ดีแบบไหนนะครับนักเรียนก็เขียน อย่าเขียนเลขด้วยนะครับให้เขียนตัวเลขแล้วก็เขียนความหมายด้วยนะครับ ลงไปในช่อง สองช่องก็คือ คุณลักษณะของเพื่อนที่ดีกับคุณลักษณะของเพื่อนที่ไม่ดี นะครับคุณครูเอกหวังว่า สัปดาห์นี้ สองสัปดาห์นี้ชิ้นงานนี้จะเสร็จได้สวยงามที่สุด นะครับคุณครูเอกฝากนักเรียนทุกคน นะครับไม่เข้าใจทบทวนเนื้อหาในวิดีโอหรือไม่ก็ ศึกษาจาก YouTube หรือไม่ก็อ่าน จากหนังสือเรียน นะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะครับนี่คุณครูเอกก็รวบรวมข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับมาสอนนักเรียน ให้นักเรียนได้มีความรู้นอกกรอบบ้าง นะครับ ดังนั้นวันนี้ คุณครูเอกก็ ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย